มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ นกยูงหันไปเมื่อเสียงฝีเท้าคนเดินมาถึง คุณหญิงนั่งก่อนสิคะ ว่าพร้อมกับขยับขอนไม้แห้งให้ พิชานันหย่อนก้นสวยลงทันที ขอบใจจ้านกยูง ที่นี่ร่มรื่นดีจริง นั่นปลาอะไรมากมาย คงเป็นปลาตะเพียนค่ะ คุณหญิงคะ ฉันต้องขอโทษที่รุนแรงกับผู้กอง ฉันลืมตัวไปค่ะ ราชสกุลสาวถอนใจนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันเองก็คิดอยู่เหมือนกันว่า สักวันคงจะมีคนดีมาสั่งสอน เพราะสรยุทธเป็นคนไม่ยอมฟังเสียงใคร ไม่ยอมรับความจริงตรงหน้าเอาเสียเลย แต่มันผิดคาดฉันตรงที่ว่า คนที่จะมาสั่งสอนสรยุทธกลายเป็นเธอไปเสียนี่ ยังเข้าใจว่าจะเป็นหนานสิงคานเจ้าเก่าเสียอีก ถามจริงๆเหอะ เธอเรียนวิชาหมัดมวยมาเหรอ ค่ะ จากใครที่ไหน พ่อเป็นครูมวยประจำหมู่บ้าน ศิษย์เอกของพ่อก็พี่หนานสิงคานนั่นแหละค่ะ เคยต่อยฝรั่งนักท่องเที่ยวทัวร์ป่าดิ้นมาแล้ว เพราะฝรั่งคนนั้นดูถูกศิลปะมวยไทย โดยกล่าวหาว่าไม่มีอะไรมีแต่ความป่าเถื่อน เหรอ มิน่าเธอถึงได้เก็บสรยุทธได้โดยไม่ยาก อาศัยลูกลักไก่ประกอบกับการยั่วให้โกรธ ถึงเอาชนะได้ ขืนปล่อยให้ยืดเยื้อ ฉันแหลกคาตีนคามือผู้กองแน่ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อกันล่ะ จะว่าเธอเล่นทีเผลอก็ไม่ใช่นะ ให้สรยุทธเตะก่อนด้วยซ้ำ ค่ะ เราพูดเรื่องอื่นกันเถอะนะคะ เรื่องนี้ค่อยว่ากันอีกที คุณหญิงคะ เวลานี้ฉันยอมรับตรงๆว่าจะพาคณะคุณหญิงไปไม่ตลอดรอดฝั่งเสียแล้ว ขอพูดตรงไปตรงมางี้แหละ ไม่ลับก้านบางใบใดๆทั้งสิ้น ฉันรู้ เอาเถอะเธอสบายใจได้ ถึงไม่มีเธอฉันก็จะไป เพราะถอยไม่ได้อีกแล้ว งั้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราเป็นด้วยกัน ตายด้วยกันนะนกยูง หมายความว่ามีอะไรเกิดขึ้น คุณหญิงจะไม่โทษฉันหรือคะ ถูกต้อง มีอะไรจะพูดอีกก็พูดมาให้หมดๆนะจ๊ะ คราวนี้นกยูงถอนใจก้มหน้ามองพื้นน้ำ ฉันจะทำยังไงดีที่จะให้พี่หนานสิงคาร่วมเดินทางไปกับเราด้วย เรื่องนี้ฉันพยายามแล้วบอกได้คำเดียวว่าหมดปัญญาจริงๆ พรุ่งนี้พี่หนานจะนุ่งขาวห่มขาวอีกแล้ว จากนั้นคงจะไม่ถอดเครื่องขาวอีกเลย หนวดคงยาวถึงเข่า เคราคงยาวถึงบ่า ฉันเสียดายคนดีๆที่ต้องเป็นไปแบบนี้ พูดตรงๆ พี่หนานยังจะเป็นประโยชน์ต่อคุณหญิงอีกมากทีเดียวค่ะ ฉันรู้ แต่ทำไงได้ล่ะ คนเขาไม่ยอมไปกับเรา ต่อให้เขาเป็นผู้เลืองฤทธิ์ เราก็หมดโอกาสวาสนาที่จะได้เขาเป็นผู้นำทาง คุณหญิงคะ ฉันขอพูดความจริงอะไรบางอย่าง ความจริงอะไรเหรอ นกยูงถอนใจนิดหนึ่ง ที่พี่หนานต้องกลายเป็นคนหัวใจสลายทุกวันนี้เกิดจากฉันเองค่ะ หมายความว่า ค่ะ พี่หนานรักฉัน แต่ฉันรักอีกคน ฉันไม่อาจรักพี่หนานแบบชู้สาวได้ เพราะฉันรักพี่หนานแบบพี่ชายแท้ๆหม่อมราชวงศ์หญิงกระพริบตาถี่ยิบ เหลือบมองซีกหน้าอีสาวผิวเนียนนิดหนึ่ง เอ่ยออกมาเสียงเบาหวิว ฉันคิดแล้วไม่มีผิดว่าเธอต้องเป็นตัวต้นเหตุแน่ๆ เพราะเธอน่ารักไม่น้อยเลยนี่ แถมยังหุ่นดีด้วย ถ้าหนาสิงคารกลายเป็นนักพจน์นักบวชไปจริงๆอย่างเธอว่า มันก็น่าเสียดายไม่น้อยเลยนะ ค่ะ ที่เธอพูดความจริงออกมานี่ต้องการอะไรหรือนกยูง อย่างแรกต้องการให้พี่หนานเปลี่ยนใจ อย่างสอง ฉันต้องการให้พี่หนานสมหวังในความรักกับคุณหญิง ฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ คุณหญิงคะฉันรู้นะคะว่าคุณหญิงมีอะไรกับพี่หนานสิงคาน เพียงแต่พี่หนานเป็นคนหัวใจสลายเท่านั้นอย่างสุดท้ายฉันต้องการให้คุณหญิงช่วยปลุกวิญญาณความเป็นชายชาตรีของพี่หนานให้ฟื้นคืนมาอีกครั้ง พูดตรงๆนะคะฉันต้องการให้คุณหญิงเยียวยาแผลหัวใจของพี่หนานฉันเชื่อว่าคุณหญิงทำได้เพราะคุณหญิงสวยสง่าอ่อนหวานเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วต้องเอาชนะใจเขาได้ค่ะ ฉันมีสรยุทธ์แล้วนะ คุณหญิงหลอกใครหลอกได้นะคะแต่หลอกตัวคุณหญิงเองไม่สำเร็จหรอกผู้กองสรยุทธ์ไม่คู่ควรกับคุณหญิงหรอกค่ะ ไม่คู่ควรยังไง ลูกผู้ชายต้องกล้าหาญรับได้ทุกสภาวะการ มีความรับผิดชอบสูงมีคุณธรรมมีจริยธรรมที่ดีงามและต้องมีความสุขุมนุ่มลึกอย่างในทีวีว่าถึงจะเป็นผู้ชายที่คู่ควรกับคุณหญิง ผู้กองสรยุทธ์เป็นคนพูดจาสามหาวสำคัญตนผิดคิดว่ายิ่งใหญ่ ยศแค่ร้อยเอกมันจิ๊บจ้อยเหลือเกินที่สำคัญนะคะผู้กองเป็นคนพูดมากไม่ยอมรับความจริงสู้พี่หนาสิงคารไม่ได้แม้อย่างเดียวค่ะ เราพูดเรื่องอื่นเถอะนะนกยูง เรื่องอื่นไม่น่าพูดตอนนี้พูดเรื่องพี่หนาสิงคารดีที่สุดค่ะ งั้นเธอพูดคนเดียวก็แล้วกันนะ ค่ะ จากนั้นนกยูงสาธยายยาวเหยียดพิชานันฟังบ้างไม่ฟังบ้างเพราะกำลังครุ่นคิดในเรื่องอื่น ในอันที่จะพาหมู่คณะไปถึงหุบนางนอนให้เร็วที่สุด ตะวันกำลังจะลับเหลี่ยมดอยไปในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้ว หน้าหนาวนั้นค่ำเร็วกว่าหน้าร้อนราวๆชั่วโมงครึ่ง นานสิงคารซักเครื่องนุ่งห่มขาวเรียบร้อย กำลังจะผึ่งลมตรงหน้าผาลาด พอดีสิ่งหนึ่งคล้ายดาวตกพุ่งวูบมาตกตรงหน้าแต่ไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้าเพราะมาจากดงไม้เบื้องหน้าไกลออกไป เมื่อตกต้องยังธรณีปรากฏเรือนร่างของนางไม้โฉมสครานนามสุจีรา ท่านสุจีรา นางไม้ร่างอ่อนแอนหัวเราะคิก เหลือบมองเครื่องนุ่งห่มขาวในมือของเขา นึกเหรือว่าจะได้ใส่ เขาฉงนนิดหนึ่ง ท่านทำไมคิดว่าไม่ได้สวมใส่ วันพรุ่งนี้แล้วที่ผมจะเป็นชีผ้าขาว แล้วจะไม่ถอดมันอีกเลยในชีวิตนี้ ชีผ้าขาวคือชีปะขาวนั่นเอง แต่ข้าบอกได้คำเดียวว่าเจ้าไม่ได้ใส่มันเด็ดขาด ด้วยเหตุอันใดหรือโปรดบอกผมด้วย มารผจญไง เอ๊ะ มารอะไรที่ไหน มีก็แล้วกัน เจ้าเตรียมรับมือให้ดีเหอะ ที่ข้ามานี่ก็เพื่อมาเตือนให้เจ้าระวังตัวไว้ ไหนๆเราก็คบค้าสมาคมกันแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าข้าไม่ยอมสร้างบุญบารมี โดยการบอกเรื่องเพศภัยแก่เจ้าบ้าง ระวังอะไรล่ะ ผมยังไม่รู้เลยครับ เพราะผมไม่เคยมีศัตรู ก็ไม่รู้จะป้องกันตัวอย่างไร ข้าบอกไม่ได้หรอกว่าเป็นอะไร เพียงแต่เตือนให้เจ้าระวังตัวเท่านั้น ผมขอตากผ้าเดียวนะครับ ทำไปสิ นางสิงคานตากผ้าชุดนั้น โดยพาดลงกับโขดหินนอกผาลาด เชิญท่านสุชีราเข้าไปคุยข้างใน ข้าเข้าไม่ได้หรอกถิ่นพำนับของมนุษย์ หากว่าข้าเข้าไปตบะบารมีข้าก็เสื่อมตามไปด้วยสิ งั้นก็คุยกันตรงนี้นะครับ ร่างอ่อนแอนนั้นนั่งลงบนสันหิน สูงกว่านางสิงคานเล็กน้อย นางไม้แสนสวยรีบเอ่ยทันที มนุษย์ผู้หญิงที่เจ้าหลงรัก ข้าเห็นหน้าแล้ว น่ารักจัง ผิวสวยด้วยนะ แต่ยังคงไม่ได้1 ใน 100ของท่านนะครับ นางไม้แสนสวยตาโตทันที มันเรื่องอะไรที่ต้องเอามนุษย์ต่ำชั้นภูมิมาเทียบกับข้าด้วย ผมขอโทษครับ ลืมตัวไปจริงๆ ไม่เป็นไร ไม่รู้ถือว่าไม่ผิด วันหลังเจ้าต้องระวังปากคอเจ้าให้ดีนะ ค้อนขวับขวับ เขาหัวเราะหึ่ในอากับกิริยาของนางไม้ขี้งอน ดูไปก็น่ารักน่าชังไปอีกแบบ ถ้ามินึกถึงอายุ 49,900 ปี น่าเสียดายที่ท่านสุชีราจะอยู่ที่นี่อีกไม่นานแล้ว ไม่เช่นนั้นเราคงเป็นมิตรที่ดีต่อกันไปอีกนานแสนนานนะครับ ตั้งอีก100 วันเนี่ยเราก็คงได้ไปมาหาสู่กัน เจ้าไม่พอใจอีกหรือ แค่100 วันเองน้อยไปครับ นี่เจ้าหนาน มนุษย์อีกคนที่เจ้าพาไปริมบึงโน่นน่ะ สวยสง่าดีนะ เดินสวย พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง เหมาะสมกับเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ข้าว่าเจ้าสมสู่กับนางเสียเถอะ เอ๊ะ ทำไมท่านพูดแบบนี้ ที่ข้าพูดแบบนี้น่ะ เพราะเจ้าสมสู่กับมนุษย์คนนั้นจนมีลูกมีหลาน เท่ากับข้ามีกุศลบารมีเพิ่มอีก โดยทำให้ผู้อื่นสุขและสมหวังไงเล่า อ๋อ มาหาเสียงถึงที่นี่เชียวนะ หมายความว่าอะไร ข้าไม่เข้าใจ หมายถึงท่านมาแสวงบุญบารมีถึงที่นะสิครับ ใช่นะสิ เราจะไปหลายแห่งหน เจ้าตกลงตามที่เราขอร้องนะ เจ้าหนานหนุ่มรูปงาม ได้ครับ แต่ท่านต้องบอกผมก่อนว่า มันใครกันที่ปองร้ายผมกับพวกนั้นเวลานี้ ข้าบอกไม่ได้ งั้นผมก็สมสู่อยู่กินกับคุณหญิงไม่ได้เช่นกัน เจ้านี่ยังไงกันนะ พูดจามีเล่ห์กระเทเสียจริง เขาเรียกข้อต่อรองครับ ไม่รู้ล่ะ เจ้าพูดจามีเล่ห์กระเทก็แล้วกัน ท่านครับ ผมใคร่ขอถามหน่อย ถามมาสิ ข้าตั้งใจมาพูดคุยกับเจ้าอยู่แล้ว เมื่อท่านจุติเป็นเทพเต็มขั้นแล้ว ท่านจะไปอยู่ที่ไหนครับ พูดไปเจ้าก็ไม่รู้จัก ผมรู้ครับว่าสวรรค์นั้นมี6 ชั้น ตาโตนิดหนึ่ง งั้นบอกมาสิ มีอะไรบ้าง ชั้นที่1ชื่อจตุมหาราช เป็นที่สิงสถิตของจตุโลกบาลทั้งสี่ หรือเรียกง่ายๆว่า ท่านท้าวผู้ปกปักรักษาทิศทั้งสี่ของโลก อันมีท่านท้าวท้าตารถราช รักษาทิศเบื้องตะวันออก มีคนทันเป็นบริวาร ท้าววิรุณหกรักษาทิศใต้ มีกุมพันเป็นบริวาร ท้าววิรูปักษ์รักษาทิศตะวันตก มีนาคเป็นบริวาร และท่านท้าวกุเวรรักษาทิศเหนือ มียักษ์เป็นบริวารครับ นี่เป็นสวรรค์ชั้นหนึ่ง อาฮ่าเจ้าเป็นผู้รู้จริงนี่นาชั้นสองล่ะ ครับสวรรค์ชั้นสองชื่อดาวดึงส์เป็นที่อยู่ของท่านท้าวเวปจิตติยักษ์ผู้โด่งดังและเป็นราชาของยักษ์ทั้งมวลทราบว่าเวลานี้ไม่อยู่แล้วไม่ใช่หรือครับ ถูกต้องชั้นที่สามล่ะ สวรรค์ชั้นที่สามคือ ยามะเป็นที่อยู่ของเหล่าเทวบุตรทั้งหลาย ว่าของเจ้าไปให้ครบสิ สวรรค์ชั้นที่สี่คือดุสิต มีท้าวสันดุสิตเป็นผู้ครองชั้นนี้ถือว่าเป็นชั้นที่ศักดิ์สิทธิ์ สวรรค์ชั้นที่ห้าคือนิมมานรดีเป็นชั้นที่อยู่ของเทพผู้สมบูรณ์แล้วทุกอย่างอยากได้อะไรก็เนรมิตเอา เจ้านี่รู้จริงชั้นสุดท้ายล่ะ ชื่อยาวหน่อยนะครับคือ ปรนิมมิตวสวัสดี ชั้นนี้ผมรู้แต่ว่าพระศาสดาในศาสนาของผมสถิตชั้นนี้เท่านั้น นางไม้สุชีราหน้าตื่นที่มีคู่สนทนาพอรู้แรงกันหรือพูดคุยกันรู้เรื่อง มนุษย์อย่างพวกเจ้ารู้จักสวรรค์ชั้นไหนมากที่สุด วิมานฉิมพลีเอ้ยดาวดึงส์สิครับเพราะท่านกามนิตและท่านวาสิกถีอยู่ที่นั่น ใครกันข้าไม่รู้จัก จะไปรู้จักได้ยังไงครับก็แขกมันกุเรื่องขึ้นมาไม่มีตัวตนหรอกท่าน ใบหน้าสวยชงนนิดหนึ่ง เจ้าพูดยังไงของเจ้านะข้าฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง งั้นท่านบอกผมเสียทีสิครับเมื่อท่านจุติเป็นเทพแล้วจะสิงสถิตอยู่ชั้นไหน เจ้าเดาสิ ชั้นสองดาวดึงส์ครับ ว้ายให้ข้าไปอยู่ชั้นนี้ทำไม อ้าวก็ท่านสุชีราเป็นนางไม้ก็ต้องไปพบกับยักษ์ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยเพราะไม่รู้จริงๆท่านให้ผมเดาผมก็เดา นางไม้สุชีราค้อนนิดหนึ่ง เจ้าเนี่ยไม่ส่งเสริมให้ข้าไปดีเอาเสียเลย เอ้าให้เดาเป็นครั้งที่สอง ชั้นที่ห้านิมมานรดีอันเป็นชั้นเทพที่สุดสามารถเนรมิตทุกอย่างได้ ถูกต้อง เจ้าเนี่ยสมกับที่ข้ามาคุยด้วย เจ้ายังรู้กว่ามนุษย์และกึ่งเทพตนอื่นๆ ผมไม่ได้อย่างรู้หรอกครับ อ้าว แล้วรู้ได้ยังไง ผมเดาเอาครับ พุทโธ หัวเราะคิกออกมา คุยกับเจ้าแล้วเพลินดีนะ เดี๋ยวก่อน ทำไมเจ้าเดาได้แม่นล่ะ มันเหมือนมนุษย์ในเครื่องแบบกลุ่มหนึ่งครับ เหมือนยังไง ก็ถ้าจะไปอยู่สวรรค์ชั้นดีๆ โรงพักดีๆ ที่มีรายได้ดีๆ เช่น กองเมือง ก็ต้อง 300,000 500,000 ส่งสวยให้นายอีกต่างหากเป็นเดือนๆไป จะพูดอะไรข้าไม่เข้าใจ ผู้กำกับก็เหมือนกัน ถ้าจังหวัดใหญ่ๆดังๆ รายได้เยอะ ต้องล้านขึ้นถึงจะได้มาอยู่ สวยต้องส่งอีกเป็นเดือนๆไปนะ นี่เจ้าพูดอะไรเนี่ย เปรตหรืออสุรกายเหล่าไหนกัน ผีตายอดตายอยากมั้งครับ เจ้าเนี่ยยิ่งพูดข้ายิ่งฟังไม่รู้เรื่อง เรื่องในเมืองมนุษย์ท่านจะฟังรู้เรื่องได้ยังไงครับ งั้นข้าไปแล้วนะ ต้องไปทำกิจ เพราะได้เวลาแล้ว ว่าแล้วดวงไฟสุกสกาวไม่ผิดผีพุ่งใต้ก็พุ่งตรงไปยังต้นไทรย้อยที่ไกลออกไป เฮ้อ ไม่รู้ว่ามีนางไม้นางตะเคียนหรือนางไทรต้นไหนอีกที่พอสื่อกับเรารู้เรื่อง จะได้มีเพื่อนคุยบ้าง นานสิงคานพึมพำแล้วลุกขึ้นเพื่อจะเดินเข้าไปข้างใน เนื่องจากมืดสนิทแล้ว ขณะกำลังก้าวเข้าไปได้เพียง 2-3 ก้าว ต้องสะดุ้งเฮือก เดี๋ยวเจ้าอย่าเพิ่งเข้าไป เขาหันขวับมาทันที อ้าว ท่านนางไม้สุชีระ กลับมาทำไมอีกล่ะครับ เอ๊ะ ท่านร้องไห้ มนุษย์ถอยคนนั้นน่ะสิ ใช้พระโตฟันรอบต้นไทรที่สิงสถิตของข้าจนยางไม้ไหลหยด ไม่ช้าต้องเหี่ยวเฉาตายแน่ๆ เท่านั้นไม่พอยังเอาไฟสุมโคนต้นด้วย แล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหน นางไม้แสนสวยร้องไห้ซิกๆอย่างไม่น่าเป็นไปได้ นานสิงคานตกใจยิ่ง เพราะเข้าใจว่าต้องเป็นคนของหม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันแน่ๆ และนั่นหมายถึงความวิบัติชิบหายอันใหญ่หลวง อาจจะไม่เหลือรอดแม้คนเดียว มันชื่ออะไรบอกผมสิ ข้าไม่สนชื่อมันหรอก เพราะเป็นมนุษย์ต่ำชั้นภูมิกว่าข้า เจ้าต้องจัดการมันให้ข้านะ จัดการยังไง เพราะผมไม่รู้ว่าเป็นใคร เจ้าก็ไปถามพวกมันดูสิ ถามแล้วไม่บอก ผมจะทำยังไง ถามต้องบอกสิ ไม่บอกได้ยังไง ท่านรู้จักมนุษย์น้อยไปครับ ทำไม ใครมันจะรับว่าทำเล่าครับ เท่ากับเอาคอไปพาดเขียงให้เขาสับเล่น ไม่รู้ล่ะ เจ้าต้องจัดการให้ข้า ท่านมีฤทธิ์ออกมากมาย เกือบจะจุติเป็นเทพโดยสมบูรณ์ ไปอยู่สวรรค์ชั้นห้าเร็วๆนี้ด้วย ท่านทำไมไม่จัดการเองล่ะครับ ก็เพราะข้าจะไปจุตินะสิ ถึงทำอะไรใครไม่ได้ กลัวมีมลทินจนทำให้ตบะบารมีเสื่อม ใช่นะสิ งั้นย้ายไปสิงต้นอื่นซะสิ้นเรื่อง เจ้าไม่รู้อะไร ผมไม่รู้จริงๆแหละครับ มีอะไรหรือ งั้นเจ้าไปพบข้าที่ต้นไทรต้นนั้น ข้าจะให้เจ้าดูอะไร ไปเดี๋ยวนี้นะ วันพรุ่งนี้ไม่ได้หรือครับ ไม่ได้ เจ้าต้องไปเดี๋ยวนี้เลย ไปดูฝีมืออันชั่วช้าเลวทราม พวกเดียวกับเจ้า นางไม้ใจร้อน เขามีแต่วัยรุ่นใจร้อนเท่านั้น โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ